ทำความสะอาดครับ ใส่ผ้า ผ้า เช็ดกระยางออกนะครับ คนไม่ให้พระอาจารย์ ข้างใน ทีนี้ เจ้าภาพ ผ้าไตร โอ้หลวงพ่อไม่มีพัดลมเลยโยมยืน
เรียบร้อย จีวรต่างๆ พอ
ไม่ถ้าเอาพัดลมไปใกล้ๆอยู่ได้อยู่
พอวะ พอ
พอ
ย่ามมีอีกไหมฝั่งนั้นมีย่ามไหม
ไป โยมเสร็จแล้วโยมเอาปัจจัยถวายหลวงปู่
มาสวดมา
ครับ
เอามีครับ
เดี๋ยวนิมนต์
ติสาปรังเอวะเมวะอิโตทินัง ยันโทปนะระโสยะถามณิสุกาธรรมา ยะ ตาเหตุกาธรรมา วาเนสุจามาลิสเล ตาเทวะหังมณิสามิ
ต่อไป พระ
ธรรมสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ปราทังธรรมธรรมเมพันเต อุกาสขมามิพันเต
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา ไปแถวเดียวรอดไปอย่ารอดไปเอาแถวเดียวแถวเดียว เข้าแถวเดียว ให้เป็นแถวแล้วก็รอดไปเลยรอดไปเลยก้มรอดไปเลยไม่ต้องไหว้ก้มรอดก้ม